อุ้ยอยู่อยู่ อยู่แล้วสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมพบกับผมจ๋อนสตรีทแต่วันนี้เราจะเอาคายักที่ได้มาสักพักแล้วยังไม่ได้ไปลงน้ำเลยเดี๋ยวเอาไป test กันดู ก็เดี๋ยววันนี้ก็จะไปเอาไปลงดูนะ ว่ามันจะทุลักทุเลขนาดไหน ก็ วันนี้ต้องโดนสักตัวแล้วแหละไปไปเจอกัน ตอนนี้เราก็ ถึงที่ลงเรือแล้ว ไกลอยู่ เดี๋ยวลองดูว่า มันจะลงเป็นยังไงนี่ แล้วก็ถอดเชือกมันอะ ไปเดี๋ยวเอาเรือลงกัน Let's go ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม ก็ผมเอาเรือลงไปที่เรียบร้อยแล้ว ไอตอนลงอ่ะไม่ยากเลย สไลด์ลงอย่างเดียว แต่ไอตอนขึ้นนี่ดิ <laughs> ไม่อยากจะคิดนะ เพราะมันชันด้วยแบบ มันชันๆหน่อยอ่ะ นี่ ลงอ่ะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะโดนหรือเปล่านะ ไปลุยกัน let's go รอกที่ผมใช้ก็นี่เลย Scorpion ดี ซี นะ แต่ พี อี เนี่ยยังไม่ได้เปลี่ยนเลย ผมใช้เป็น พี อี สอง ผมใช้เป็น พี อี สองนะ แต่ช็อคหน้า ห้าสิบ ปอนด์ ก็น่าจะโอเคอยู่ เอาได้ ก็เดี๋ยวผมจะใช้เป็น เดี๋ยวจะใช้เป็นอันนี้นะ อ่า นี่เลย เกี่ยวไว้ละ ไอ้ สไตรเกอร์ของนั่นเองนะ อากาศดูกรมอุตุวันนี้ฝนร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ไม่รู้ว่า เราจะ เราจะมีตัวหรือเปล่า พายง่ายวะนะ พายปุ๊บไปเลย ไม่เหมือนไอเรือ เรือนี่นะ พายสะดวกไม่ต้องใช้แรงเยอะเท่าไหร่ โอ้โห เข้าต้นไม้ โอ้ยลมแรงจัดเลยวะ ถ้าออกไปตรงสามเหลี่ยมเมืองมิวด้านี่แรงนะ เราก็จะไปนะ เรียบร้อยฝนตก <laughs> อันนี้ก็แอบอยู่ ใต้ต้นใต้ต้นทุเรียนนะ เรียบร้อยเลยฝนตกเดี๋ยวแอบนี่แป๊บนึงแล้วเราค่อยไปลุยกันต่อ หาอะไรกินไปด้วย พกเสบียงมาเพียบไป ฝนแม่งก็ยังไม่หยุดเลย ไป ก็ น้ำเริ่มโอเคแล้วเดี๋ยวมาลุยกันต่อ let's go อยากจะเข้าไปล่องตรงนู้นน่ะ เคยมายังไม่เคยไปนะโห ฝนมาแล้วโอ้ย หวังว่าเราจะโดนหมายนี้สักหนึ่งตัวนะน่าจะมีผลงาน แต่มันเงียบเกินไปเลยตียังไงก็ไม่กัด มันเป็นอะไรกันเพื่อนๆ อุ้ยอยู่อยู่อยู่ อยู่ โอ้หลุด โห โหหลุดนะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ แม่งเข้ายากก่อน กำลังเพลินๆเลย โอ้โห จังหวะเมื่อกี้นะตีเผลอๆเลย กัดตุ้มวัดปุ๊บแม่งลากเข้าบัวจบ จบเลย ถ้าตีย้ำอีกก็ไม่รู้ไปไหนละ เดี๋ยวเรา หาดูที่อื่นใหม่ ไปเลย go เช็คอีกสักหน่อยนะขาออก ที่อาจจะอยู่แถวนี้อยู่ เรือขวางเลย เข้าไปเช็คข้างในดิเข้าไปเช็ค ไปไหนกันหมดนะ โอเควันนี้ก็ แห้วนะกัดทีเดียวก็เอาไม่อยู่ตอนนี้ก็ หมดเวลาแล้วแหละเดี๋ยวเราต้องไปรับหวานใจไปที่อื่นอีกนะ ไว้เจอกันใหม่อาทิตย์หน้าบ๊ายบาย โอ้แห้วแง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 ว